สวัสดีค่ะนันทพัฒน์ชัยวงศ์สืบค่ะ ดิฉันเข้ามาธุรกิจที่นี่เนื่องด้วยว่ามีพี่สาวท่านหนึ่งที่ทำธุรกิจด้วยกันแนะนำค่ะ ต้องขอบคุณสำหรับผู้ที่แนะนำเข้ามารู้จักกับธุรกิจที่นี่ ภายในเวลา 6 วันนันทพัฒน์สามารถที่จะเข้ามาศึกษาแล้วก็ มีความตั้งใจอย่างยิ่งที่อยากจะสำเร็จในธุรกิจนี้ค่ะ คฤหาสน์หลังนี้เป็นคฤหาสน์ที่ยิ่งใหญ่มาก ตลอดชีวิตที่ตัวเองทำธุรกิจส่วนตัวและธุรกิจ network มา ก็รู้สึกว่าประทับใจกับที่นี่ ทุกเรื่องราวความสำเร็จ คิดว่าอยู่ที่นี่ วันนี้อยากจะชวนเพื่อนๆ และนักธุรกิจทุกคนค่ะ เข้ามาสัมผัสเรียนรู้ ไม่ว่าจะเป็นออฟไลน์หรือออนไลน์ ท่านสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็สำเร็จไปพร้อมกัน วันนี้หากท่านมีเป้าหมาย เราจะผ่าแผนให้ท่านสำเร็จ หากวันนี้ท่านมีความตั้งใจ เราจะสำเร็จไปพร้อมกันนันทพัฒน์ ITS พารวย เราจะพาท่านไปรวยและสำเร็จด้วยกัน และพบกันที่คฤหาสน์ 400 ล้านค่ะ